สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอ ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็มาถึงจุดหนึ่งนะคะที่ ได้ มีแฟนคลับที่ติดตามมาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีทั้งติทั้งชม ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงน้อมรับนะคะ พี่กุ้งน้อมรับทุกท่าน เพราะว่าพี่กุ้งเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จใน YouTube ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีคนติดตาม 107,000 Subscribe แล้วค่ะ ก็มียอดวิวคนดู 5,420,000 กว่าแล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะมอบแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ I love you <laughs> ก็ขอ อยากให้กำลังใจนะคะ คนที่เล่นใน YouTube นะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ที่กำลังนะคะที่จะมีรายได้นะคะ เข้ามาในบัญชีของเรานะคะ เพื่อจะให้มีกำลังใจต่อสู้อุปสรรคทั้งหลายนะคะ กว่าเราที่จะมาถึง 100,000 Subscribe นี่ก็ถือว่าคนเราต้องมีความมานะนะคะทำอะไรให้ต่อเนื่องนะคะ อย่าย่อท้อนะคะสำหรับคนที่กำลังที่จะเริ่มสมัคร YouTube หรือสมัครแล้วนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แฟนคลับนะเรา พี่กุ้งให้กำลังใจเลยนะคะทำไปเรื่อยๆทำด้วยความจริงใจแล้วทำด้วยความรักนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติชมเราก็เอามาปรับปรุงในตัวเรา แล้วก็พี่กุ้งคนนี้ก็ ยอมรับนะคะว่าสิ่งไหนเราบกพร่องหรืออะไรนะคะ บางทีคนอื่นก็เป็นกระจกส่องเราอย่างหนึ่ง เพราะบางทีเราอาจจะไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะเราทำอะไรที่ไม่ถูกหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ พี่กุ้งก็น้อมรับเลยนะคะ แล้วก็พี่กุ้งก็ มีความสุขแล้วก็จะมีการแบ่งปันนะคะ อย่างเมื่อคืนนี้พี่กุ้งก็ลงไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับ ไอเด็กไข่นะคะ ชื่อว่ามหาเฮงมหารวยมหาเศรษฐีมหารวมทรัพย์ มหาบารมี นี่คือพี่กุ้งตั้งชื่อไว้ให้เรียบร้อยในการที่เราจะขอไอเด็กไข่เพื่อเปิดเนตรนะคะ แฟนคลับแล้วเราก็ควรจะหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ แล้วเราก็เมตตานะคะ คนเราเกิดมามันมีความโลภความโกรธความหลงเป็นธรรมดานะคะ แฟนคลับมีคนรักคนชอบคนเกลียดนะคะ เราก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ แฟนคลับนะ เพราะว่าการที่เราจะมีคนรักก็เป็นธรรมดา คนที่มีคนเกลียดก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ของมนุษย์ของเรานะคะ คนเราก็ แบ่งปันนะคะ ให้ความสุขซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเมตตาแล้วก็ควรให้อภัยนะคะ ซึ่งกันและกันค่ะ แฟนคลับมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะคนเรานี่นะ คนเราอยู่อายุไม่ถึง100 ปีก็ต้องจากกันไปนะคะ แต่พี่กุ้งก็อยากให้ทุกท่านนะคะ หันกลับมาดูครอบครัวเรานะคะ พี่น้องพ่อแม่นะคะ ที่เรา ให้ความมีเมตตาตรงจุดนั้นนะคะ เราจะได้บุญได้บารมี อันยิ่งใหญ่แม้แต่เพื่อนรักนะคะ ก็ขอให้เรารักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็พี่กุ้งตอนนี้ก็อยู่ในรถนะคะ แล้วก็จะเดินทางไปที่ร้าน เพราะว่าวันนี้พระอาจารย์อยู่วัดบุรพาราม ท่านก็จะมา ซื้อน้ำผึ้งส่วนหนึ่ง แล้วก็พี่กุ้งก็จะทำบุญนะคะ ถวายให้กับท่านอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญ เราพยายามทำบุญเร่งบุญเร่งบารมีนะคะ พี่กุ้งเนี่ยถ้า ไม่ประสบความสำเร็จก็อาจจะเกี่ยวกับแฟนคลับด้วยนะ ก็ขอขอบพระคุณที่ทุกท่านกดไลค์กดชอบนะคะ แล้วก็มีคำติชมเป็นธรรมดานะคะ พี่กุ้งก็จะมาปรับปรุงทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะทำให้ดีดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยหันกลับมานะคะ เราอาจจะไม่มีเวลาไปวัด แต่เราก็ทำบุญได้กับวัดก็คืออย่างบิดามารดาเรามีอยู่ แล้วก็ทำบุญไปเถอะค่ะ แล้วบุญนั้นจะทำให้เรามีความสุขนะคะ การทำความดี ยังไงก็ ดีนะคะ คนไหนทำความชั่ว คุณก็ได้รับผลแห่งความชั่ว อาจจะช้านิดนึงนะคะ บางคนเห็นคนทำความดีทำไมเขาได้ บางคนเห็นเขาทำความดีเขาก็ทำไมได้ดีจะช้าจังเลย อยู่ที่ว่าความดีมันทำยาก ความชั่วใครก็ทำได้ง่ายนิดเดียว ขอให้ทุกท่านเร่งบุญเร่งบารมี แล้วบุญบารมีจะมาถึงเรา แล้วก็พี่กุ้งก็ขอ ให้กำลังใจแฟนคลับทุกท่านที่กำลังเล่น YouTube ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านนะคะ ใช้ความสามารถความอดทนขยันในการเล่น YouTube นะคะ อยู่ในขอบเขต อยู่ในสิ่งที่ดี คิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวดี อะไรก็ดีสำหรับตัวเรา บ๊ายบาย